ต่อคลิปสองครับ บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสาทิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสะ อรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวาทุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสมาภิกขุสเตหิสาเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะยันนูนามยามปิเยนะภควาเตนะสุเตนะเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโข ตาเทวตาเสยถาปินามภารวาปุริโสสัมมิสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยาปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตัง หิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตตัมหะอิมังธัมมะสมยังทาคิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเน ตานิคเหตวาอินทรียานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจมะเนชาเตจลัมจลันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยกถาปิไมหังเอตระหิอาจิขีสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิทิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสีสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกาสามิยถะยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปนะ วิปสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวาทเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมากลุงสุตวาพุทธาสาสาสนังเตสัม ปาตุละหุญาณังนับอมานุสานะทัสนังอเปเกสตมาทาคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานะปมัทธสุงอเปเกนันตมาทาคุงทิสาสาภาบุตาอหุงตันจะสาพังอภิญญายาววากิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขิลาหิอนุ ปุพโสสัตตสหัสสาวยาคาภุมมากาปิลวาทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหสาเอมวตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาขิลาติสหัสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทนา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโลราชไขโกเวปุลลาสานิเวสนัง พิโยนังสตสหัสสังยาขานังปุปยิ ลุปาสติคุมพิโลราชขีโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตลโถภาษาสติคันธาภานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทาขินันจทิสังราชาวิรุณโหตาภาษาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิปาชิมันจติสังราชาวิรูปาโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรันจติสังราชากุเวโรตาปสาสติยาคานัง อาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตลาโถทาขิเนนวิรุณหโกปาชิเมนวิรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทละมานาอาทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจกินนุมันถุนิมันถุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริยาวาชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุปิโมทนาโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสสตาลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตลาถาจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาวิ วิชาปาคิวิสุทธจักขูเวหายสาเต วนามาชปตาจิตลาสุปันนาอิติเสสะนามังอภยันตทา นาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหาเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวาเสเตอิทิมันโตยาสาสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจมหาราโทนมุจีสหสตันจะผลิปุตานังสพเพเวโรจมาจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปะขมุงโสมัจโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวาลุนาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวาจาสาสิโนทเสเตสตถากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจาสมาจะทูเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลาขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุลาขิตาทาขาตานิปุลาขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคาปุลินทโททเสเตสสทากายาสาเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทนะโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลามาคิสิขาลิวะอะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธามาจะอาจุตาอาจารเนชกาสูเลยะนุจิลาอาคูอาคูวสวันเนสิโนทเสเตสสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขีทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนบะปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตสทากายาสาเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจาคณาสทามาตาหละขชามิสกาจยสาสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตสัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสาสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตะ ปรนิมิตาสเสเตสสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสาเพนานาตวันนิโนอินามันนวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมาขีลังโอคตินมะนาสวังทาเขโมขตลังนาคังจันทังวาอาสิตาทิตังสุภัมมาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหสพรัมมโลกานังมหาพรัมมาภิติทติอุปาปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยสาสิโสทเสทอิสลาอาคูปาเจกวาสวัติโนเตสัญจะ มัชโตอาคาภาลิโตปริวาลิโตเตจะสาเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสาการหัสสะ มันทิยังเอถคันถทะพันธทะลาเคนะพันธมาทุโว สมันตาปริวาเลธามาโวมุจินทะโกจินังอิติตัทธมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตาลมาหาจาสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวีชุโกตตถาโสปัจจุภาวติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสาพังอภิญญายาววาคิตวานจากุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตาปมากลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะลาเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสาชิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชะเนสุตาติ ต่อไป บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิ ติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริ มิตะปุญญาธิการสะสัพพันตรายะ นิวารณสมัตถสะ ภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะ อัฏฐุตตระสตมังคลานุภาเวนะ ฉัพพันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะสัททัสสะปาละมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาริมิตานุภาเวนะ ทัสสะปะระมัตถปาปะ นมัตถปา ทัสสะปรมัตถปาปริมาปริ ปะระมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมคานุภาเวนะอัฏฐังสมาติ ปฏิ สมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพลญาณานุภาเวนะสัมผัสสัพพัญญุต ญานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัตถวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะ สังกัปปา ตุยหัง สมิชฌันตุ ทีฆายุตาตุยหัง โหตุ สตะวัสสี สตวัสสะ ชีเวนะ สมังคิโก โหตุ สัพพทา อากาสะปัพพะตะวะนะ ภูมิคังคา มหะสะมุทธา อารักขกาเทวตา สทาตุมเหอนุรักขันตุ โหตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต นักขัตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปริ ตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัฏฐเว นักขัตยักขภูตานังปาปะคะหะ นิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนะปะ ติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทิยะถะตีตัมปะหีนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสัง หิรังอสังกุปปังตังวิทานะ นุ พะลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปัง โก ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริ มาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นาวนาภาโววินาภาโว เราจะ ละเว้นเป็นต่างๆ คือจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะ โกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกทุกวันเทอญ